มาอัด deck profile เสร็จใช่
อัดอัดแล้วใช่ไหม
อัด deck profile เสร็จแล้วก็มาลอง deck กัน
วันนี้เรามา อะไรวะไดเมนเจอลูบา
เฮ้ไดเมนเท่
ถามว่าวีไอตัวเกซีวีเอเลสใส่หรือเปล่าไม่ใส่ทั้งคู่ครับ
ไม่มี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 
ลกลกจีโซน
เอ้ย อาจจะใส่ก็ได้นะ ให้มีกด G ซิเก่าอยู่ เอามาหงาย G ซิทิ้ง
เอามาหงายเล่นว่ะเอาใส่นะไอ้เงี้ย
เอาใส่นะ แต่เอาไปเอาไป G ซิทิ้ง
คุกกี้
คู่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 
คู่ใช่ไหม
โอเคหกใช้ลงก่อน
บอกพี่ไปก่อน
เฮ้ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
ก็จะแห่มาแล้ว
จุ๊บ สามใบสามใบ
เป็นหนึ่งเป็นสอง โอ้โหมือแย่กว่าเดิมอีก
ฉันอยากใส่ปลาดุกสักแปดใบแล้วกัน
ปลาดุกอะไรตัวอะไร
ขี้ไง
เอาขี้นะ
ขี้ปลาดุกอะ มันเป็นสัตว์ต่างดาวแล้วแต่ปลาดุกนั่นน่ะเทิร์นจั่ว
ไปต่อไป
ไว้
เอ้ยเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าเนี่ยเดือนหน้าไอของ
เฮ้ย เอารุ่นรอเร็ว
ของวีนูบาออกอ่ะแล้วมา มาเล่นกันอีกรอบนึงอ่ะ
ได้ได้ได้ งี้
สิบสอง
เนี่ยมันก็แค่ศึก เอส เอส ตบกันเฉยเนี่ยมันเป็นสัตว์เนี่ยชาวดาวนะเนี่ย
ศึกศึกเพิ่มคีย์ตบกัน
เออถูกถูกคิดตบกัน ไลท์ อ่ะยืนหมื่นนะ
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย
เดเวน ไม่ใช่ไม่ใช่
คีย์พลังเนี่ย
อ่า
คีย์ที่โหยหาออกออกผมเนี่ย โอ้โหมีแต่ของเล่น ฟันคีขึ้นมือ ไหนว่าฟันคีอยู่ไหนวะ เห็นไหมไม่แปลกมันมันนี่ไงมันไปกองอยู่ในสามใบโอ้ เยี่ยมเลย ทีนี้ มีแต่ของกันเท่านั้นเลยให้ตาย อ่าสิบสี่แวน
นี่เลย
โนทิเกอร์
แต่พอกันเพื่ออะไรแม่ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่อะไรทั้งนั้นตีแวน
เอามา
บอกของแวน
โนทิเกอร์ฮานอต
มาแล้ว
นี่ไงจั่วได้ดอเลยอะของจริงของจริง
เอ๊ เอ๊
ยูไม่มีหลุมใช่ไหม
ไม่มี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 
ยูต้องเริ่มเข้าโซจั่ว เออบนที่สองพันนะ
เคม
เรื่องอะไรไม่รู้ เฮ้ย มันยืนหมื่นใช่ไหม
เหมือนนึง
นี่ไง
อุ้ยเท่
เอาสูตรก็ได้ได้แหละ
อืมฮิตเดียวนะไม่มีเช็ค
เวียดแวน
นี่เลย
รอพลัง
โอ้วะเธอจุ ไล
เ
ฟอร์วัน
ฮ้ยล่วงล่วง
อ่าสไตล์
มันมันขึ้นขึ้นมืออะไรมันมาทำอะไรไม่รู้เลย
มาทิ้งไต
<laughs> ทิ้งไตแล้ว ผมก็ไตฟรีอยู่ดี
สามแปดสามแปด เดส เอโซจั่ว
มันจะฆ่าเราแล้ว
ลงสกิลคว่ำจั่วไงดัน
อันนี้มาโจหาเราเร็วใช่ไหม
ใช่แบบจั่วไม่เจอ
เชื่อเชื่อ
ให้บวกสี่พันนะแล้วก็คอ อืม
ไอตัวนี้มัน
ไม่ใช่นะ
อืม มันบอกแบบมันมารับของวีสิบสามตีแวนเข้าเลยนะ
มีสาม อืมมีสามแล้ว
เอาไปห้าพันนะ
เอ้ยเอิ่ม ตีสกิลข้อหนึ่ง
เนี่ย ไม่ได้ลุกเนาะ หมดแต่ได้หมดแต่ได้นะ
ไม่ได้ดู ได้จั่วแล้วก็ อ่า
เข้ามาเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพลังก่อนเป็นสองแปด อันนี้เป็นสองแปดสามแปดสี่หมื่นสองห้าหมื่นสองถ้าเจอ trigger สามหมื่นสามใบจะลุก van ได้
มาดิ
เอานะ
อืม ไม่หรอก <laughs> นายคิดว่านายโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ no trigger
ฉันก็อยากโชคดีแบบเขาบ้างจัง
no trigger
ตี van ตี van หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นสี่
เท่าไหร่ ห้าพัน
มาแล้ว ชิฉันก็อยากจะโชคดีแบบนั้นบ้างจัง
เดี๋ยวรอทาน รอ สกิลอะโซนหนึ่ง
เชิญจ้ะ
จั่ว
ชุบก่อน
ขอมือผมใบหนึ่งเดี๋ยวออโต้ไม่ทำงานเดี๋ยวเกียร์
เทคออโต้ไม่เป็นไรฉันมีเทคคอน
ขนาดนั้นเดียว
ขนาดนั้นเลย
พอตรงนั้น แวนยืนสิบสามนะ
สิบสาม
อืม ไงนี่แหละ ขอตัวอะไรมาเอาตัวนี้มา โอ้โหโอ้มือไปอ่ะ
สามหกเก้าสิบเอ็ด
ไม่ธรรมดา
อ่าฮะไปธรรมดา
ไตไตไปก่อนต้องกระโดดทีไรแพ้ตรงนี้ เอ้ยเอ้ยใครโทรมาเนี่ย แป๊บนึง บูมแน่เลย ฟิล์มนี่หว่า มา สกิลสไตสกิลอะ บวกสองพันทิ้ง แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผม สกิล เออโทษ ลุกขึ้นมามันจะเป็นสิบเอ็ดบวกสามพันสิบสี่ตีแหวน ห้าพันตีเสร็จเช็ดทิ้ง ตัวนี้สกิลเมื่อลงอ่าชี้ต่อชี้ไว้นี่ปรับพลังสิบเอ็ดปรับไว้พี่พลังสิบเอ็ด สกิลนี่ เข้าโซบวกได้สามพัน แบทเทิลล่ะ สิบ สี่แวน
อืม
ยี่สิบสองแวนขอสองขอมือหน้า กลัวอะไร เด็กมันตีขอ พี จี อย่างเดียวเกี่ยว พี จี ไม่ขึ้นก็ตายตาย อ่าห้าสิบหก เฮ้ย เรื่องวะ เช็ค เช็ค เช็คเช็คเออนี่มา พี จี
ผ่านนะ
มาแล้ว เตะการได้ไม่ขั้นไหนกันเชียววะ
สองแปดสามแปดสี่แปด ถ้าเป็นหกแปด
รอดูมันรอเร็วรอเร็วเปล่า
สกิล
รอเร็วด้วย
ต้องการสองใบ มีนะแล้วก็อ่า
ตอนนี้มือเรากี่ใบ
เทครอเร็ว
ไอ้เฮียมาเอากูมันจะเอากูให้ตายเลยแหละ
หกแปด หกแปดเป็นหนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน จ่ายนี่บวกอีกห้าพัน
ทำไมไม่บวกก่อน
อือ ลงเลส
เขินไปหนึ่งที
จุ
ขอคีใช่ไหม
ต้องการต้องการสองใบ ตี
เอาดิฉันเชื่อในพลังเลย แวนตีเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา
เข้านะ
เอาเลยกันไม่ไหวแล้ว ขี้มีไหนวะ ฮิววะ
อยู่ได้ด้วย
ฮิวได้ปะฮิวได้
อยู่ได้
พลังแวน
แวนลุกตีรอบ
โอ้การสองใบเนาะ
อืม เอาเกียร์สามไปป้องกันไป
ทิ้งอ่ะเกรดสามโดนมือแล้ว เอาเนาะ เอาเนาะ
ผ่านแล้วไม่มีอะไรเลย
<laughs> คีมีไหนวะ นั่นแน่นอนสกิลอะ โซ่หนึ่ง จวนหนึ่ง เข้ามือผมไปหนึ่ง เออ ไหนมีตัวอะไรบ้างไหนดูดิ ไม่ไม่ไม่ใช่หลุมมือบู
เจ็ดพัน
เออนี่มัน แวนยืนสิบเอ็ดยืนสิบสามเนาะ
สิบสาม จะเอาอะไรก็ทำ
อ่าบวก สองพันตีนี้
เอกอะไรอ่ะ
เอ้ยลืมลืมลืมกูต้องตายก่อนตายก่อนโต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  ตายอ่ะ รีบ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 โตอ่ะตายเลยเนี่ยยุทธานบวกสองพันตีแวนแล้วพี่ตีตีแวนตีเราเร็ว ยูหมี ความหนึ่ง เอาไวโซขึ้นมือหมีบวกหมื่น อืม อ่าสกิลนี่ถึงที่ไฮตี ทิ้งมือหนึ่งจั่ว แวนมาตีเป็นแสนกันไม่ไหวเลย เออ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  เหมือนฉันจะเล่นผิด ช่างมันเถอะ เอาสกิลเนี่ย ข้อหนึ่ง ข้อมือสองใบ
เดี๋ยวนะคิดกัน
เสียงโต้ใช้ไม่ได้จบเทิร์นข้ามสนามกันละ ไม่มีตัวไหนใช้เสียงได้เลยวะแย่จัง อืม วันนี้สิบ ผมสิบสิบยี่สิบสี่แวน
หมื่นห้า
ยี่สิบแปด สองหมื่น ฮิตได้แต่ว่าถ้าฮิตทุบเออเอาพีจีขึ้นมือ เฮ้ยเขาไม่ฮิตว่ะ ตอนนี้พี่มีเรียสองใบ
คิดก่อนนะ
ภาพฟอร์มเก่ามากเลยเก่าใกล้ใกล้เกษียณแล้วอะ
อ่า บลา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  นี่มากกว่าหรือเท่ากับโอเค สมบัติออกก่อน แล้วพลังห้าพันแล้วก็โบแมนอีกห้าพัน
ได้ ตอนนี้มืออะไรกันไป เดี๋ยว เดินไปทางนั้นแหละบอกเลย สกิลครับลงมาชี้ชี้สอง ตัวเองกับแถวหลังปรับพลังสิบเอ็ดชี้แวนที่ปรับพลังสิบเอ็ดบวกพลังเท่านั้นแหละกูบอกเลย เทิร์นนะ บวกแวน
เด็กขี้โกงเลย คิดว่ามึง
ปล่อยไหม
คิดแบบ อืม
อันนี้เลนนี้ขอสองหมื่นเลนนี้ขอสิบห้า เอาละเอาละเอาละ <laughs>
เอาให้เลย
ที่ใส่มาอยู่ไหนวะ
เราพลังมันจั่ว
ไอแวนเท่าไหร่ยิงเท่าไหร่
สองสาม
ตีไม่เข้าอ่ะ ขอห้าพัน
สิบ
ไกล
อะนะ
นี่มันมหัศจรรย์ของ
ไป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 
ก็ยังจะไต่ได้อยู่เนาะเฮ้ย เฮ้ยเขาเขาดอเขาเสกดออ่ะโถ อะไรวะ
สามสี่ห้า เป็นหน้ากูดูมันมันดีๆแค่พอ
เธอหน้าจะตายเธอนี้แหละ ไม่มีรอเขาไม่มีรอเร็วด้วย
กูเพิ่งทิ้งไตไปเมื่อกี้
ไม่กดเทคกันนี่ป่ะ
ไม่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 มีอะไรเลยตีสดๆเลย
เท่าไหร่
สองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่งแสนแปดพันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน
ไม่มีทิกเนาะแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวคีย์มันใกล้ออกแล้วคีย์มันสะสมแล้ว คิดแป๊บนึง อ่ามือศูนย์เนาะ กลับมาก่อน มันจะ
พี จี แวนการ์เดียน
ไม่ไหว เข้ามาเลย
เร็ว
เข้ามาเข้ามา
พอลเปอร์เฟิร์สดอดอพลังจั่ว
คิดใส่
สแตนดอพลัง ฮิว
กี่ใบกี่ใบวะกี่ใบ
พลังอันนี้บวกหมื่น
คีมีไหนวะคีมีไหน
ตีอีกรอบหนึ่ง
อะไร
อ่า ก็เท่าเดิมก็เป็นสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดหนึ่งแสนแปดพันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน
มันเยอะเลยวะ กลายเป็นการเป็นแสนเลยนะทำไงให้หมดวะ
เจ็บสิบ มือมีอ่าสี่ใบเอ้ยมีห้าใบ
ห้าสามหมื่น เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน
ขอเท่าไหร่
โอ้ขอเลยเหรอวะอ่า ต้องขอประมาณหนึ่งแสน
มันขอหมื่นขอหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
มันมันขอหนึ่งแสนกันเป็นหนึ่งหมื่นโอ้โห
ใช่ขออีกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่ง
สามหมื่น ไม่ห้าหมื่น มือกี่ใบอ่ะ
สิบหมื่น ห้าใบ
ห้าหมื่น
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่ต้องมีเสียแน่
ได้ไงห้าหมื่น หกหมื่น
จำไม่ได้จำไม่ได้ไอ้สัส
แปดหมื่น หมื่นแล้วแปดหมื่นเออ ได้ใช้ก่อนนะ
เกรดศูนย์กับเกรดสาม
อือ แปดหมื่นหนึ่งหมื่น
อ่ะกีกาเดียนกันไป
อ่ะ อ่า ตอนนี้สามหมื่นห้าหมื่น
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นแปดหมื่น
แปดหมื่น
สกิลลงมาบอกว่าถ้าพี่มีมือสามใบขึ้นไปบวกชิวห้าพันหนึ่ง
สองหมื่น
แสน
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันขออีกหมื่นหนึ่ง
ไปหมื่นเลย
อ่าอันนี้ได้อย่างละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นนะ
อืม
นี่ไปก่อนหมื่นแปด หมื่นแปด
ไป
เชียยังรอดอยู่ครับถ้านายอยากรู้แล้วก็ขี้ของฉันอยู่ไหนแล้วก็ฟันดุติดกันยังไงล่ะ
เฮ้ยเด็กเด็กมันขอก็ พี จี พี จี ไม่ขึ้นเบื่อรอเรารอบอกรอของวีมาเมื่อกี้รอดแล้ว
ฟันหลุดกันสองใบ
ของวีโมเทคมารอดแล้วแหละ
โอเคจบกันไว้แค่นี้เด็กขี้โม
โปรเทคไม่มี ในคีโม
เด็กขี้โม
โมไดโมได
โมได้เหรอ แถวที่ฉันควรเปิดเหรอเพราะฉันอาจจะทำการไรโมยังไงล่ะ
ไอโมไดก็แพ้อยู่
ใช่แล้ว
กาดไหวกาดไม่ไหวเออ
ทิกเกอร์ทหาร จบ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 